เคยไหมครับ เวลาจะเขียนคำถามวิจัย แล้วก็คิดว่าเอ๊ะคำถามนี้มันชัดชัดเจนพอหรือเปล่า หรือว่าวัดผลได้จริงหรือเปล่า ผมเข้าใจเลยครับ มันยากมากครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจะสร้างถามวิจัยที่น่าสนใจและมีประโยชน์จริง ๆ ได้ยังไง อย่างแรกเลยนะ ต้องเริ่มจากปัญหาจริง ๆ ครับ ถ้าคำถามของคุณช่วยแก้ปัญหาที่คนทั่วไปไป องค์กร หรือสังคมกำลังเผชิญอยู่จริง ๆ นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่ดี อย่างที่สอง ต้องเจาะจงครับ คำถามกว้างอย่าง ทำไมคนถึงใช้โซเชียลมีเดีย มันตอบยากครับ ลองเจาะจงลงไปเลยครับ เช่น การใช้โซเชียลมีเดียของนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา ส่งผลต่อระดับความเครียดของพวกเขาอย่างไร เห็นความแตกต่างไหมครับ อย่างที่สามต้องแน่ใจว่ามันวัดผลได้ ใช้ตัวแปรที่ชัดเจนครับ เช่นความถี่คันความพึงพอใจผลสำรวจอะไรก็ได้ ที่คุณสามารถติดตามได้จริง ถ้าคุณวัดมันไม่ได้ คุณก็วิจัยมันไม่ได้ครับ อย่างที่สี่ตรวจสอบว่าคำถามของคุณเปิดช่องให้มีการวิจัยต่อยอดในอนาคตได้ไหม ถ้าคนอื่นสามารถต่อยอดงานของคุณได้ งานวิจัยของคุณจะมีคุณค่ามากขึ้นเยอะเลยครับ แถมยังตีพิมพ์ง่ายขึ้นด้วยนะ ลองหาช่องว่างในงานวิจัยล่าสุดดูครับ แล้วดูว่าคุณจะเข้าไปเติมเต็มตรงไหนได้บ้าง และสุดท้ายทดสอบคำถามของคุณครับ ลองให้เพื่อนหรืออาจารย์ช่วยดูถามเขาว่า อันนี้มันเข้าใจไหม วัดผลได้หรือเปล่า สรุปสั้นๆนะครับ หนึ่งเริ่มจากปัญหาจริงหนึ่งชัดเจนและเจาะจง สอง วัดผลได้ สี่ เปิดช่องให้วิจัยต่อยอดได้ ห้า ทดสอบคำถามก่อนลงมือทำจริง ทำตามขั้นตอนนี้ คำถามวิจัยครั้งต่อไปของคุณจะคม มีความหมาย และตีพิมพ์ได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ กดไลค์กดติดตาม แล้วก็แชร์ให้เพื่อนนักวิจัยของคุณด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ